ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดหวานมาตัดหัวตัดท้ายค่ะ จากนั้นเราแกะนะคะ จะนำส่วนนี้ไปล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ ทำความสะอาดค่ะ จากนั้นเราจะนำข้าวโพดมาหั่นนะคะ เอาให้หมดเลยนะคะ เอาให้ถึงแกนเลย อันนี้ใช้ข้าวโพดหวานค่ะ นำข้าวโพดค่ะ มาตำค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ตำให้พอหยาบๆพอ สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ หวานน้อยหวานมากค่ะ ได้ตามที่เราต้องการเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เกลือค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีใช้แป้งข้าวเจ้าแทนได้ค่ะ 100 กรัม แป้งข้าวเหนียว 100 กรัมค่ะ น้ำกะทิค่ะ หัวกะทิ 50 กรัมค่ะ สามารถเพิ่มลดจำนวนปริมาณน้ำตาลได้ค่ะ หวานน้อยหวานมาก ใช้เวลาคนประมาณ3 นาทีนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ เราจะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ คือใช้ได้ละ แล้วก็พับตรงท้ายอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องใส่ให้เต็มมาก ให้ประมาณนี้ค่ะ พอสุกค่ะ มันก็จะปูดขึ้นมาพอดีตรงขอบพอดี ตรงนี้เราใช้เป็นแกนข้าวโพดนะคะ ในการที่จะวางของค่ะ มันจะได้ตั้งขึ้นสวยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แกนข้าวโพดเข้าไปก่อนเนี่ย เรานอนไปเนี่ย เวลาที่มันปูดเนี่ย ไส้มันก็จะไหล นำมานึ่ง 20-30 นาทีนะคะ เราใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ นึ่งไฟกลางค่ะ